มือนะคะวางที่พื้นด้านหลังสะโพกนะคะเอ็นไปเอ็นไปแบบนี้เลย หายใจเข้ายืดอกไว้ หายใจออกค่ะเราจะค่อยๆนะคะเอ็นไปด้านหลังพร้อมกับลดข้อศอกวางลงไป วางลงไป ค้างไว้ตรงนี้หายใจเข้าออกสบายๆ ถ้า ใคร เอ็นมาแบบนี้ไม่ไหวนะคะอาจจะเอาหมอนหมอนข้างนะคะลองที่หลังได้นะ ลองที่หลังได้หรือถ้าใครไหว สามารถนอนราบลงไปได้เลยนะคะท่านี้เราจะรู้สึกยืดมากๆที่หน้าขาข้างขวานะ เป็นท่ายืดที่ค่อนข้างลึกนะคะใครที่มีปัญหาเจ็บเข่านะคะให้ งดเนาะไม่ต้องทำ